โอ้โห ท้องฟ้ามืดครึ้มมาเลยครับ มืดนู่นฝนตกแน่ๆครับ มาแล้วมืดมาแล้วครับ โอ้ มืดมา โอ้โห นี่ ตกแน่ๆครับ วันนี้เย็นชุ่มฉ่ำ แน่ๆเลยครับ นู่นครับ มา ทางด้านเลย อ๋อ ด้านนี้ ถ้าเกิดมาด้านนี้ฝนตกแน่ๆครับ มืดมาเลย นี่คุณปู่ขี่จักรยานมา นี่ขี่จักรยานมาละ หนีฝนมาละ นี่ นี่ มา นี่ มาแล้วครับ ฝนมืดมาเลย ตกแน่ๆครับวันนี้ นาเขียวขจีเลย มาแล้วครับ เสียงฝน โอ้โห นู่น ดังสนั่นมาเลยครับ โอ้ นู่นนู่นมา มาแล้ว มาแล้วครับ โอ้โห ขาวมาเลย นู่น ตก หนักแน่ๆครับ นี่ฮะ มาแล้วไล่มาแล้วครับ ฝนไล่มาแล้ว นั่นนะครับ ขาวมาแล้ว นู่นนู่นโอ้โห นี่นี่หนีแล้วครับ มอไซค์หนี ขับรถ หนีฝนครับ
โอ้ยฝนตกแล้วอะ
เออ นะครับ มาแล้วครับ มา มาถึงแล้ว โอ้ นี่นี่ฝนตก
ฝนตกแล้ว
ตกแล้ว ตกแล้วแล้วครับ นี่นี่ถึงแล้ว ถึง ถึงนี่ละ โอ้โห ตกหนักครับวันนี้ นี่ครับ
จ๋าฝนตกแล้ว
นี่ฝนตกแล้วครับ มาถึงนี่แล้วครับ เปาะแปะเปาะแปะ โอ้โห หนักแล้วครับ เสียงหลบแล้วครับ ผมหลบแล้วครับ ฝน เสียงฝน